ชวนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจมาเข้าร่วม เรียกว่าเป็นบูตแคมป์ของสาขาวิชาสารสนเทศการลงทุนมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เราก็จะมีหลักสูตร non degree นะครับอยู่ 3 section นะครับ section แรกก็จะเป็นเรื่องของการ introduction เรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับสำหรับการลงทุนและการ trading นะครับ section ที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลนะครับรวมถึงออกแบบการสร้างตัว robot trading section ที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลเรียลไทม์แล้วก็สามารถที่จะนำตัวบอทที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยทำการทดลองเทรดได้นะครับตัวหลักสูตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับ แล้วก็เขามีระยะเวลาในการ เข้าร่วมเรียนเนี่ยช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับทุกๆอาทิตย์นะฮะเราก็จะมีตัวของชิ้นงานโปรเจกต์นะครับภาคปฏิบัติให้ทำด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่สนใจยินดีเข้าร่วมด้วยกันครับ
ครับเรียนที่ไหนครับพี่
อ๋อที่มหาวิทยาลัยรังสิตเลยครับ สาขาวิชาสารสนเทศการลงทุนนะครับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ก็มีค่าเรียกว่าเป็นค่าประกันนะครับ ความตั้งใจ 2,000 บาทเท่านั้นเองครับ แต่หลังจากนั้นถ้าสมมติว่า อยู่ครบหลักสูตรเราก็คืนตัวค่าประกันนี้ให้นะครับ เรียกว่าฟรีนะฮะหลักสูตรนี้ได้รับความสนับสนุนจากกระทรวงอวนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยครับผม
ขอบคุณครับ